สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูหอยทอดบอกเลยว่ากรอบอร่อยมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาผสมแป้งหอยทอดกันเลยครับ แป้งเท้ายายม่อม ห้า ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า สาม ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว สอง ช้อนโต๊ะ แป้งมัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา แล้วให้เราคนส่วนผสมแป้งให้เข้ากันนะครับ คนแป้งเข้าดีแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำเย็นจัด สองร้อยมิลลิลิตร ให้เราทยอยใส่น้ำลงไปและคนแป้งให้เข้ากันนะครับ คนแป้งกับน้ำเข้ากันดีนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วให้เราคนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ คนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะพักแป้งเราไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ ในระหว่างพักแป้งนะครับ ไปทำน้ำจิ้มหอยทอดกันเลยครับ ซอสพริก สาม ช้อนโต๊ะ น้ำจิ้มไก่ สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็ให้เราคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำจิ้มหอยทอดพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราไปทำหอยทอดกันเลยครับเพื่อนๆ สูตรนี้นะครับ เราจะทำหอยทอดจานต่อจานนะครับ ให้เราใส่หอยแมงภู่ลงไปตามชอบเลยนะครับ แล้วให้เราตอกไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะครับ ให้เราใส่แป้งหอยทอดที่เราพักไว้นะครับ ลงไปหนึ่งกระบวยนะครับ หนึ่งกระบวยจะได้หอยทอดหนึ่งจานพอดีเลยนะครับ และตามด้วยต้นหอมซอยนะครับ แล้วให้เราคนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราไปทำหอยทอดกันเลยครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทาชโลมให้ทั่วกระทะเลยครับ ให้เราใช้ไฟกลางในการทอดหอยทอดนะครับ พอน้ำมันของเราเริ่มร้อนนะครับ ให้เราใส่หอยทอดลงไปเลยครับ ให้เราทอดหอยทอดของเราให้สุกเหลืองทีละด้านนะครับ พอเราทอดหอยทอดเราสุกเหลืองทั้งสองด้านแล้วนะครับ ให้เราสับเป็นชิ้นๆเลยครับ แล้วทอดต่อนะครับ ให้เขาสุกเหลืองกรอบยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ตอนนี้หอยทอดเราสุกเหลืองกรอบตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ตามด้วยถั่วงอกนะครับ ใส่ลงไปหนึ่งกำมือนะครับ เหยาะซีอิ๊วขาวลงไปสักนิดนึงนะครับ แล้วผัดถั่วงอกของเราให้สุกสลดเลยครับ เสร็จแล้วปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูหอยทอดสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ แป้งหอยทอดของเราจะมีความกรอบอร่อยนะครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มนะครับ บอกเลยอร่อยมาก เมนูนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัว หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้